นายกลงพื้นที่ชายแดนใต้นะครับนะวันนี้นะ ช่วงประมาณสักสิบโมงนะครับนายธนากร วังบุญคงชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะลงพื้นที่จังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานีวันนี้นะครับเพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคง ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ พร้อมกันร่วมกันประชุมกับสอบตนะครับโดยช่วงเช้านายกจะติดตาม งานด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ณศูนย์อาคารราชการจังหวัดชายแดนใต้นะครับอำเภอเมืองยะลา ในงานมิติสำคัญได้แก่การยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมผ่านโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับการบริหารจัดการความมั่นคงชายแดนการบริหารจัดการ การนำดำเนินการแก้ไขปัญหาทางโควิดนะครับการเตรียมการภายหลังการผ่อนคลายมาตรการ ควบคุมเชิงพื้นที่นะครับจากนั้นก็จะเป็นการเปิดปฏิบัติการนะครับนะการขจัดความยากจนและการพัฒนาคนทุกช่วงวัย ยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับอันนี้ท่านนายกลงไปสามจังหวัดช่วงบ่ายนี้ยังไปต่อนะครับที่เมืองปูทะเลลูกนะกลุ่มเลี้ยงปูดำทะเลนะครับอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีด้วยนะครับนะเอาก็ท่านนายกให้ความสำ กล่าวว่านะครับความสำเร็จของโครงการในพื้นที่ทางการส่งเสริมให้ปูทะเลเป็นสัตว์เศรษฐกิจไม่ของพื้นที่นะครับและการสร้างงานสร้างรายได้แก่เกษตรกรฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาตินะครับและสิ่งแวดล้อมมุ่งตอบสนองความต้องการของประชาชนให้สอดคล้องการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้และขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับวันนี้ท่านนายกลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปไปช่องจังหวัดนะครับวันนี้นะอ่าก็วันนี้วันที่สิบห้ากับกับเลกันแล้วเลย
อืม ครับอ่ะแล้วก็แล่แล่ตัวเล็กครับบักเกรียง
นั่นแหละมารู้ไหม